มานี่
หาน้องเนติล่าดูค่ะไปแล้วนักเรียน สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้พี่บ๊อบจะพาไปโรงเรียน เด็กหญิงจูเนียร์อนุบาล2
ดูไอ้ก่อน
ดูค่ะแม่ เดินตามต้อยต้อยพี่บ๊อบเลย พี่บ๊อบต้องมีของดีแน่ใช่ไหมพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมีอะไร ไหน ดูค่ะ โอ้ย พี่บ๊อบ หนูรักพี่บ๊อบจังเลยพี่บ๊อบมีขนมให้หนูไปโรงเรียนด้วย
เออจูน
ไม่เหมือนพ่อจ๋าไม่ห่ออะไรให้หนูเลย
ป้าต่อ เอาหลงปลาไหมนะ
<laughs> ดูค่ะแม่ๆดูชุด ต้องขอบคุณชุดสวยๆจากแม่นุกด้วยนะคะขอบคุณแม่นุกสำหรับชุดนักเรียนของเด็กหญิงจูนะคะ ดู อะไรไม่ต้องลงไปดอกจุ๋ย จะเอาชุดไปคลุกขี้ต้มได้นั่นไหนสวัสดีพี่บ๊อบก่อนอยากกินขนมต้องสวัสดีพี่บ๊อบก่อน
สวัสดีก่อน
อ่ะให้น้องอีก
เดี๋ยวนะจู
ดูค่ะแม่ๆดู พี่บ๊อบมีขนม เดินตามพี่บ๊อบไม่เลิกเลย
บ่มีแล้วบ่มีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่จู
ดูค่ะมาทางนี้แล้ว
อุ้ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวพี่บ๊อบให้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่งของดีแล้ว
อย่าแย่งพี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบป้อน ดูค่ะเอา
อันนี้ โอ้ย งูหลาย
ดูค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
ก่อนตัวอย่าเพิ่ง
<laughs> แย่งขนมพี่บ๊อบแล้ว สวัสดียังไม่เป็นเลยนี่นักเรียนนี่ ให้น้องอีก
โอ้จูเสียไป โอ้ย
เท่ให้น้องเลยล่ะ
จูอย่าเพิ่ง
โอ้ยโอ้ยดู แย่งขนม ดูค่ะดู <laughs> นักเรียนนี้ต้องมีขนมล่อเด้อ ดูค่ะแม่แม่ ดูขนมพี่บ๊อบได้ขนมสับปะรดนะคะแม่แม่ ขนมปังไส้สับปะรดนิดหน่อย พอล่อเด็กหญิงจูไปโรงเรียนได้ดูชุด อายิ้มเฉยๆหน่อยเร็ว
ดู
เอาให้น้องอีกโอ้ยน้องจะเอาอีก ถ้างั้นหนูไม่ไปโรงเรียนกับพี่บ๊อบนะ
โอเค
โอเค
แล้วก็
พี่บ๊อบ
ดูจะมีเฮียงไป
<laughs> เฮียลงป่าอีกเด้อ ดูชุดแม่แม่อิจฉาชุดมาก โอ้ยดูค่ะ
มัดใส่จู
ชุดนี้มันเซ็กซี่จริงๆชุดนักเรียนนี้นี่
เบลละบ่มีละ
โบเบแล้วโบเบให้น้องดูกระปุกอ่ะให้น้องดูก่อน
บ่มีละ
ให้น้องล้วงดูหน่อย ไม่เชื่ออีกนะคะแม่ว่าหมดแล้วอ่ะวางไว้ให้น้องล้วงดู หมดจริงเหรอพี่บ๊อบ
ดูบ่แม่น
วาง แล้ววางให้น้องเลยน้องบ่เสือได้นั่นว่าหมดวางให้เลย
มันบ่มี น่ะ
<laughs>
ดูเนี่ย มันเบิด
วางให้เลย
เนี่ย
วางกระปุกให้น้อง ต้องให้พิสูจน์ดู
มันเบิดจริง
ดูค่ะแม่
ๆจกเข้าไปละบ่มี
ว่าง ให้น้องจกเบิงเบิง โอ้ยหมดจริงๆแล้วพี่บ๊อบ
ก็ว่าจริงๆ
โอ้ย
จูกินไปเบิดแล้ว โบเบ้
เนาะจูกินไปหมดแล้วโบเบเลย
เบิดละ
ล้วงดูดูค่ะ น้องมากินเนาะ
ดูยา ดู
ดูมีการแย่งกระปุกอีก
แย่งกัน
<laughs> เอามาให้แม่ หนูจะเอากระปุกไปทำไมลูก
เอาไปเล่น
หมดแล้วค่ะโบเบ ทีนี้เรียนได้แล้วยังพี่บ๊อบจะสอนอะไรน้องวันนี้ นั่งลง
โกเกย
sit down
ดาวผิดไป ผิดดาว
ไหน
ดู โมไม่ขนม
พี่บ๊อบนั่งลงให้น้องดูสิ
อุ้ย
ครูบ๊อบวันนี้พี่บ๊อบอาสาเป็นครูหนึ่งวันนะคะ
มานี่ มานี่
อ่ะมาเรียนกับพี่บ๊อบเร็ว
มานี่
เร็วๆลูก
ให้
อุ้ยดูมาอวดชุดสวย
ครูตาย แจกขนมเนี่ย
ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะแม่ๆมาอวดชุดสวยเฉยๆ ชุดนักเรียน
โมไม่หรอกในกระเป๋าอะในกระเป๋าดู
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนักเรียนได้ไหมคะคือมันน่ารักมากเลยเนี่ยค่ะดู น้องใครพี่บ๊อบน้องใครนี่ ฮะ
ลง
อ่ะนั่งลงเร็ว
ลงไว้ นั่งลงแบบนี้ เอาไปปะ
ไหนนั่งลงแบบนี้เห็นไหมพี่บ๊อบบอกนะ
นั่งลงไว้
นั่งลงแบบนี
ในกระเป๋ามันบ่มีดอกดู
้ โอ้ยเก่งจังเลย
อร่อย
มีสงสัยกระเป๋าด้วยนะ
กระเป๋ามันบ่มีหยังหรอกบ่ได้เอาสมุดมานำเรียนให้เรียนภาษาไทยยากกว่าเด้
โอ้ยนั่งลงอ่ะนั่งล
นั่งลงไว้
ง พี่บ๊อบจะสอนเองดูค่ะ
ก็เอ้ยกอไก่อ่ะ
อ้าวขนมหมดนอนแล้วเด็กอนุบาลง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยพี่บ๊อบ
มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องตู เขาเดินทางไปที่
ดูใครไม่ดู สงสัยกระเป๋า
หมู่บ้าน ชื่อว่า น้ำแสนไกล
เดี๋ยวพี่บ๊อบจะพาไปเที่ยวสวนน้ำด้วยนะถ้าน้องจูเรียนเก่งๆอ่ะน้องจูต้องนั่งลงก่อนนะพี่บ๊อบลองบอกน้องนั่งลงสิ
เรียนเก่งๆนะ นั่งลงไว้สิดาผิดไว้ นั่งลงไว้ มันมีอย่างเดียวในกระเป๋าบ่มี
โอ้ยสงสัยกระเป๋า
มันบ่มีอย่างดอกกระเป๋า
ในกระเป๋ามีขนมหรือเปล่าพี่บ๊อบ
บ่มีหรอก
อ่ะไม่มีหรอกหนูหนูนั่งลงเร็ว
นั่งลง โบเบมันเบิดแล้วในกระเป๋าบ่มีหยัง
ดูค่ะ ดู มีจุ๊บแก้มพี่บ๊อบด้วยอ่ะพี่บ๊อบมานั่งตรงนี้เลยนี่
เอ้ย
นักเรียนดูค่ะ นักเรียนโบแดง
ทุ่งใจ ดูนั่งลงก่อนถึงใจกินแต่มันเบิดแล้วจูบ่มีหรอกขนมอ่ะบ่มี
ดูค่ะแม่ดูจะงับหัวพี่บ๊อบ
มันบ่แม่นขนม้
โอ ยเอ็นดูพี่บ๊อบ
มันบ่แม่นขนมออก
งับ <laughs> โอ้ยรักพี่บ๊อบเหลือเกิน ที่มาของคำว่ารักปันจะกลืนกินนะคะแม่อ่ะนั่งลงเร็ว นั่งลงกับพี่บ๊อบโอ้ยนี่รักพี่บ๊อบ ไม่กล้าทำอะไรพี่บ๊อบนะคะแม่
โอ้ ย
จะกินหัวพี่บ๊อบแล้ว <laughs> เอ็นดูพี่บ๊อบ รักน้องไหมคะ โอ้ยรักน้องสาวคนเล็กนะคะแม่น้องสาวคนเล็กของบ้านดู ชุดก็สีแดงโบก็สีแดงโอ้ยดูอันยิ้มสวยๆ1
อันนี้คือลูก
2 3แชะก่อน แชะอุ้ยถ่ายรูปไว้ดูตอนโตก่อนแชะนี่ หนูสวยหนูสวยไหมคะแม่
สวยเลย สวยที่สุด
อ่ะให้พี่ให้น้องหอมหน่อย
หอมไหมหอม
โอ
หอม้ก่อน
ยอยากกอดพี่บ๊อบ รักพี่บ๊อบปานจะกลืนกินค่ะแม่จะงับหัวพี่บ๊อบแล้ว <laughs> แสนรู้มากค่ะดู
ยังเนี่ย มันคือไงเนาะเนี่ยฮะ
ดูค่ะดู
ตอนเด็กเล่น
หมูสามชั้นไงพี่บ๊อบ
ยิงตีตุ๊ด
แม่วาเรียกแล้ว อย่าเด้อพ่อจ๋ากำลังแก้แม่วายังไม่รู้นะคะแม่ว่าพ่อจ๋ามา ดูยังนิ่งฟังอยู่แม่วาเรียก แม่วาเรียกอ่ะนั่งลงเร็วนั่งลงก่อน
อ้าว
นั่งลงก่อน
ไปไหนเรียกว่าไปโรงเรียน
นู่นค่ะแม่ไปแล้ว
มานี่ไหม
ทิ้งพี่บ๊อบเฉยเลย ดูค่ะแม่ พี่บ๊อบบอกว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ มานี่แล้วพี่บ๊อบเรียกน้อง ดูได้ยินเสียงพ่อจ๋าแม่ นักเรียนวิ่งกลับบ้านไปหาพ่อแล้ว โอ้ยทิ้งพี่บ๊อบเลย ทิ้งพี่บ๊อบเลยอุตส่าห์แต่งชุดสวยยังไม่ได้กอไก่เลยวิ่งกลับบ้านแล้ว
โอ้ งามเลยไปโรงเรียนมาแล้วบ่
ได้ยินเสียงพ่อจ๋า
โอ้
ทิ้งพี่บ๊อบเลยนี่คนนี้นี่ ดูค่ะแม่ๆมาออดอ้อนออสอพ่อจ๋า คนหลายใจ หนูไปโรงเรียนแป๊บเดียวพ่อจ๋า ขนมหมดหนูก็กลับ
ไปโรงเรียนของเขาไป
ได้ขนม
ไปโรงเรียนผมอีกน้องเลยก็ไกลเลยไป
ขนมกระป๋องหนึ่งก็กลับบ้านหมดขนมก็กลับเลยทิ้งพี่บ๊อบไว้นี่ดูใครแม่ พี่บ๊อบงงมากไหม ดู พี่บ๊อบงงมากเลย อะไรยังไง ฮะ ล่อกินขนมพี่บ๊อบแล้วก็กลับบ้านแม่ดูลูกสาว เมื่อกี้ยังเล่นกับเขาพอขนมเขาหมดก็วิ่งหนีกลับบ้าน ฮะ โอ้ย ฟ้องพ่อจ๋าแหละ คนดื้อ หนูไม่ได้ดื้อนะคะหนูเห็นพ่อจ๋าหนูก็เลยวิ่งกลับบ้าน
ไปเรียนไป
โอ้ยดูค่ะ
โรงเรียนไม่ อ๋อไม่ใช่ปะ
ไปยังไม่ถึง2 นาทีเลยวิ่งกลับบ้านเด็กน้อยนี่
โรงเรียนไป
ไปหาพี่บ๊อบเร็ว แล้วเลยขันพอมาแล้ว
โรงเรียนไป
ดู โอ
โรงเรียนของเราน่าอยู่
้ยตาแป๋วดูใครแม่
คุณครูใจดีทุกคน
เด็กน้อยตาแป๋ว ชุดก็น่ารักชุดนักเรียน
เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน
ดูค่ะไปแล้ว
ชอบไปชอบไปเลย
กลับบ้านแล้ว
โอ้ย
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
จานมารอย
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ ยสาบูแดง
โอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วลูกโอ้บ๊ายบา
สาบูแดง บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเลยมูริกุย
ย บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายมือนี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบายบ๊ายบายยืดจามโอ้ยมือ